สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกันที่ อี พี อี พี ที่ห้านะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่ แอท สี่หกศูนย์ โอ เอ็ม อี เจ ซี นะคะ หรือสายด่วนเข้ามาได้ ศูนย์แปดสามสี่สามเจ็ดสี่เจ็ดห้าสาม นะคะ แอดไลน์มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะคะพี่ๆ วันนี้มาเจอกันที่ E R ราคา ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ ห้าร้อยบาทรวมส่ง เริ่มจากผักกิ่งก่อนเลยค่ะ กิ่งเป็นหลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะคะ ไม่มีเสียงกิ่งนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีเสียงกิ่งนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก้นจะเป็นแบบนี้ค่ะ ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ ห้าร้อยบาทรวมส่ง ต่อมาปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ มีคราบยาแดงๆนะคะ แบบนี้เลยค่ะข้างๆนะคะ ก้นแบบนี้นะคะ ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ ต่อมาหลวงพ่อเงินนะ หลวงพ่อเงินได้มาสององค์ค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นพิมพ์ท่ามาไฟ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นพิมพ์ท่ามาไฟนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เนื้ออะไรไม่ทราบ นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ ไม่มีเสียงกิ่งนะคะ ห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทรวมส่ง ต่อมาหลวงพ่อเงินอีกองค์หนึ่งนะคะ เป็นเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ นะ สวยๆนะคะ เก่าๆ ก้นไม่เห็นนะคะ ก้นไม่เห็น ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ ห้าร้อยบาทรวมส่ง ต่อมาชินราชค่ะ ชินราช นะคะ หลวงพ่อพุทธชินราช เป็นแบบนี้นะคะ สวยๆค่ะ สวยๆเลยนะคะ ไม่มีโค้ดค่ะ ไม่มีโค้ด ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ ต่อมาเหรียญพญาพิชัยดาบหักค่ะ เหรียญพญาพิชัยดาบหักด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเนื้ออะไรไม่ทราบนะคะ ตัวหนังสือจะเป็นเส้นๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะคะ หูจะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ย ขอบจะเป็นแบบนี้นะคะ ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ ต่อมาเม็ดขนุนค่ะ เม็ดขนุน ลงรักนะคะ เม็ดขนุนลงรัก แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทรวมส่ง ต่อมาซุ้มกอค่ะ ซุ้มกอแบบนี้นะคะ พิมพ์อะไรไม่ทราบ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อเป็นแบบนี้นะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ ต่อมาองค์สุดท้ายนะคะ ของราคาห้าร้อยบาท จะเป็นหลวงพ่อเดิมค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ แบบนี้นะคะ เก่าๆหิ้งๆแบบนี้เลยนะคะ ก้นจะเป็นแบบนี้นะคะ ห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทรวมส่ง อี พี นี้ อี พี ที่ห้านะคะ ยังไงฝากติดตามทางช่องและแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่สอบถามกันเข้ามานะคะ อี พี นี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ